Forza 60B2 ตัวนี้นะครับไปใช้งานจริงๆกับงาน Make Up นะครับเราจะมาใช้เพื่อเปิดแสงด้านในนะครับถ้าเกิดสังเกตดูดีๆเนี่ยแสงด้านนอกจะสว่างกว่าแสงด้านในนะครับถ้าเกิดเราไม่มีไฟเปิดรายละเอียดแน่นอนครับว่าเวลาถ่ายมาแล้วเนี่ยหน้ามืดแน่นอนนะครับก็เรื่องของแสงเรื่องของสี makeup เนี่ยค่อนข้างตรงมากๆนะครับอันนี้ลองถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูว่า makeup สีดีขนาดไหนใช้เป็นไฟแต่งฉากเพื่อทำ rim light ก็ได้นะครับถ่ายเป็นวิดีโอนะครับเราก็จะเห็น rim light ทางด้านขวาของตัวนางแบบและรูปภาพนิ่งนะครับก็จะมีแสงเหมือนกับแสงพระอาทิตย์ลอดมาเป็นแสงสีส้ม สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามีไฟตัวใหม่จากทาง Nanlite มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวไฟรุ่นเล็กขนาดเล็กนะครับเป็นตระกูลของซีรีส์ Forza นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวไฟตัวนี้ให้ดูว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจากไฟตัวเดิมแล้วก็ประสิทธิภาพของไฟตัวนี้มันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับอันดับแรกเริ่มจากการ unbox ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตัวไฟ NANLITE Forza 60B ตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับ เวลาเพื่อนๆซื้อไปก็จะได้กล่องสีน้ำตาลแบบนี้แล้วก็ตระกูลของซีรีส์ Forza แน่นอนครับจะมีกระเป๋าหิ้วแบบนี้มาให้นะครับก็ค่อนข้างที่จะสะดวกนะครับในตระกูลซีรีส์ของ FS เนี่ยจะไม่มีกระเป๋าแบบนี้ให้เลยด้านบนเนี่ยสามารถที่จะใส่พวกขาไฟหรือว่า softbox ได้นั่นเองนะครับจะมีตีนตุ๊กแกเอาไว้เหน็บได้นะครับเราเปิดดูข้างในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างเปิดมาอันดับแรกก็เจอเรื่องของสายสะพายมีมาให้นะครับถ้าเกิดเราต้องการสะพายกระเป๋าใบนี้ก็มีสายมาให้เลย มี user manual นะครับตัวนี้มีมาให้นะครับสามารถศึกษาได้จะมี protect lens นะครับ protect lens ตรงนี้เอาไว้ปิดตัวหน้าไฟนั่นเองนะครับไฟของเขาเล็กแค่นี้เองนี่เล็กแค่นี้เองเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับก็จะมีตัวไฟนะที่มีมาให้มีอะแดปเตอร์ตัวนี้แถมมาให้นะครับแต่ไม่ใช่อะแดปเตอร์เป็น V-mount นะตัวนี้จะเป็นแบบพวก F970 นะครับแต่ว่าอะแดปเตอร์ขายแยกที่เป็นแบบนี้ที่ใช้กับแบต V-mount ก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้แถมมาให้ในชุดเลยนะเวลาออกไปนอกสถานที่ outdoor นะครับไปออกกองต่างๆแล้วต้องการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอต่างๆแล้วไม่มีปลั๊กไฟเสียบสามารถใช้ตัวนี้ใส่แบต F970 เข้าไปแล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัวไฟ NANLITE Forza 60B2 ตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้มีมาให้เลยแล้วก็จะเป็นสายไฟนะครับพร้อมกับอะแดปเตอร์นั่นเองแล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวแปลงเมาส์นั่นเองนะครับจาก FM เมาส์เป็นเมาส์เล็กนะครับเพราะว่าตัว NANlite Forza เนี่ยตัว 60B นะครับกับ 150 จะเป็นเมาส์ FM เมาส์นั่นเองนะครับถ้าเกิดใครมีอุปกรณ์เสริมของBowen เมาส์สามารถที่จะใส่ได้เลยไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มนะครับทั้งชุดนี้ทั้งไฟทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่มีมาให้นะครับบวกกระเป๋าเนี่ยราคาอยู่ที่ 10,500 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว NANlite Forza 60 ตัวแรกเนี่ยราคาจะแพงกว่า 400 นะครับ 10,900 บาทนั่นเองนะอันนี้ก็คือข้อแตกต่างแล้วนะอันนี้คืออุปกรณ์เรามาดูที่ตัวไฟกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวไฟอยู่ในถุงสีขาวขุ่นแบบนี้มาเลย ตัวรุ่นใหม่นะครับซีรีส์รุ่นใหม่เนี่ยไอตัว reflector ตัวนี้นะครับจะเป็นทรงแบบนี้แล้ว จะไม่ใช่ทรงแบบนี้แล้วนะครับ ตัวแรกซีรีส์ Forza 60B ตัวแรกเนี่ยหรือว่า 60 นะครับจะเป็นตัว reflector แบบนี้นะครับ แล้วดูนะครับว่ามันตัวเล็กแค่ไหนนะครับ น้ำหนักเบาแค่ไหน เมื่อผมเทียบกับ iPhone ของผมนะครับ iPhone ยังมีความสูงมากกว่านิดนึงเลยนะครับ ตัวเก่า 70 วัตต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้ 72 วัตต์นั่นเองนะครับ หน้าจอบอกสถานะต่างๆ ยังคงเหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะครับ เป็น OLED นั่นเองนะ แล้วก็มีปุ่ม Dial ซ้ายขวานะครับ เหมือนกันเลยนะ แล้วก็จะมีเรื่องของตัวเปลี่ยนโหมด คราวนี้ตัวเปลี่ยนโหมดจะไม่เหมือนตัวซีรีส์แรกแล้ว ตัวซีรีส์แรกเนี่ยไม่มีเรื่องของการเปลี่ยนโหมด ต้องมากดที่ Dial ตรงนี้เอา นี่กดเพื่อเปลี่ยนโหมด แต่ว่าตรงนี้เขาทำแยกมาให้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะกดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ แจ็คเอาไว้ต่อตัว DC 15 โวลต์เนี่ยก็ยังคงใช้เหมือนเดิมนะครับ เป็นอะแดปเตอร์ตัวเดิมเลย แต่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตรงนี้มีพอร์ต DMX มาให้สำหรับตัว Forza 60B2 นะครับ แต่ตัวแรกเนี่ยไม่มีพอร์ต DMX มาให้ ส่วนเรื่องของน้ำหนักอะไรต่างๆ เหมือนกันเลย แล้วก็การปรับค่าเคลวินก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ 2,700 เคลวินจนไปถึง 6,500 เคลวินนั่นเองนะ ไฟตัวนี้เหมาะมากสำหรับการไปถ่ายภาพ outdoor ข้างนอกนะครับ เปิดแสงรายละเอียดต่างๆได้ เวลาเราไปใช้งานนอกสถานที่อุปกรณ์เสริมที่เขามีมาให้ เราสามารถที่จะใส่เข้าไปที่ตัวอะแดปเตอร์ใส่แบตเตอรี่ F970 ได้เลย นี่ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาอะแดปเตอร์นะครับไปเสียบเข้ากับตัวไฟได้เลยนะนี่แล้วก็ใส่ตัวแบตเตอรี่เข้าไปตรงนี้ 2 ก้อนนะครับ เราก็สามารถที่จะไปเปิดรายละเอียดข้างนอกได้แล้วนะครับ ตัวแรกก็สามารถทำได้นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้มันมี 2 แบบนะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้มีทั้งใส่แบตเตอรี่ F970 แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ V-mount นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดใครมีแบตเตอรี่ V-mount นะ ก็เลือกซื้อเป็นอะแดปเตอร์ที่ใส่แบตเตอรี่ V-mount ได้เลย มันจะใช้งานได้ยาวนานมากกว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะถนัดมือนะเวลาจับแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังสามารถที่จะนำไปใส่ตัวขาไฟได้ด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของค่าความตรงสีเนี่ยดีขึ้นมาจากตัวเดิมนิดเดียวนะครับที่ TLCI นะครับ เรื่องของ CRI เนี่ยคือ 96 เหมือนกันเลย แต่ส่วนเรื่องของ TLCI นะครับ ตัวซีรีส์แรกเนี่ยอยู่ที่ 97% แต่ว่าตัว B2 ตรงนี้นะครับอยู่ที่ 98% เพราะฉะนั้นเรื่องของความตรงสีทั้ง 2 ซีรีส์นี้ตัวแรกกับตัวที่2นะครับมีให้ค่าเรื่องของความตรงสีมาเหมือนกันเลยอันนี้ก็คือหลักๆนะครับ
เดี๋ยวคราวนี้นะครับเราจะลองเอาไฟตัว NANLITE Forza 60B2 ตัวนี้นะครับไปใช้งานจริงๆกับงาน Make Up นะครับซึ่งวันนี้เซตนี้นะครับเราจะมาใช้เพื่อ เปิดแสงด้านในนะครับถ้าเกิดสังเกตดูดีๆเนี่ยแสงด้านนอกจะสว่างกว่าแสงด้านในนะครับถ้าเกิดเราไม่มีไฟเปิดรายละเอียดแน่นอนครับว่าเวลาถ่ายมาแล้วเนี่ยหน้ามืดแน่นอนนะครับ setup ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับเราจะไม่ต่อไฟบ้านเราจะใช้เป็นแบตเตอรี่ V-mount นะครับเพราะว่าไฟตัวนี้สามารถต่อเข้ากับแบตเตอรี่ F970 ก็ได้หรือว่าแบตเตอรี่ V-mount ก็ได้นะครับ NANLITE Forza 60B2 ครับบวกกับตัวอะแดปเตอร์ Nanlite BH FZ60 V-mount นั่นเองนะครับสำหรับใส่แบตเตอรี่ V-mount แล้วก็แบตเตอรี่ V-mount ของเราวันนี้นะครับเราจะใช้เป็น YK Design นะครับเป็นแบตเตอรี่ V-mount ที่มีตัวเลขจำนวนของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่บอกด้วยใช้งานสะดวกมากครับเราก็ต่อไฟเข้าไปกับตัวอะแดปเตอร์ต่อแบต V-mount นะครับแล้วเราก็เสียบแบต V-mount เข้าไปได้เลยส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราไปต่อเข้ากับตัวไฟแล้วเราก็เปิดใช้งานตัวไฟได้เลยนะครับถ้าเกิดสังเกตดูดีตอนนี้คือแสงด้านนอกมันสว่างกว่าด้านในนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เปิดไฟเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูแสงที่หน้านางแบบนะครับเราจะเห็นได้ว่าเปิดรายละเอียดมาดีมากๆแล้วก็เรื่องของแสงเรื่องของสี makeup เนี่ยค่อนข้างตรงมากๆนะครับอันนี้ลองถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูว่า makeup สีดีขนาดไหนนะครับแล้วก็จะใช้กับงานภาพนิ่งก็ได้นะครับถ้าเกิดเป็นช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาอาจจะใช้ไฟตัวเนี้ยนำไปถ่ายภาพ makeup นั่นเองนะครับแล้วนี่ก็คือรูปภาพที่ได้แบบยังไม่ได้แต่งเลยนะครับคือรูปภาพที่มาจากหลังกล้องเลยแล้วคราวนี้เรามาลองเปรียบเทียบกันให้ดูนะครับระหว่างไม่เปิดไฟด้านซ้ายกับเปิดไฟด้านขวาเราจะเห็นได้เลยว่าเปิดไฟด้านขวาสว่างแล้วก็เปิดรายละเอียดได้ดีมากเลยนะครับเราสังเกตดูที่ตัวแสงด้านนอกก็ได้นะครับแสงด้านนอกเนี่ยที่ทะลุเข้ามานะครับคือแสงเนี่ยเท่ากันเลยแต่ว่าที่หน้านางแบบเนี่ยจะมืดนะครับกับฝั่งขวาที่เราเปิดไฟเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นได้เลยว่าตัวหน้านางแบบจะโดนเปิดรายละเอียดแล้วก็แสงที่กระทบโดนหน้านางแบบนะครับไม่มีอาการผิดเพี้ยนของสีแต่อย่างใดเลยหรือว่าเราจะใช้เป็นไฟแต่งฉากเพื่อทำ rim light ก็ได้นะครับจำลองแสงเหมือนแสงเย็นอะไรอย่างเงี้ยจะลองช็อตนี้แบบถ่ายภาพดูนะครับเอาไปไว้ที่ตัวหลังนางแบบแล้วก็ไฟด้านหน้าจะเป็นไฟ ring light ธรรมดานะครับก็ลองถ่ายดูนี่ถ่ายเป็นวิดีโอนะครับเราก็จะเห็น rim light ทางด้านขวาของตัวนางแบบนะครับและรูปภาพนิ่งนะครับก็จะมีแสงเหมือนกับแสงพระอาทิตย์ลอดมาเป็นแสงสีส้มเพราะว่าไฟตัวนี้มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนค่าเคลวินได้นั่นเองนะครับเราสามารถเลือกใช้กับหน้านางแบบที่เป็นแสงขาวก็ได้หรือว่าไปทำเป็น rim light เป็นแสงพระอาทิตย์จำลองนะครับก็ใช้เป็นแสงส้มก็ได้นะครับสำหรับไฟ NANLITE Forza 60B2 ตัวนี้นะครับถือว่าเป็นไฟที่พกพาง่ายสะดวกใช้งานสะดวกมากนะครับแล้วก็เรื่องของสีสันต่างๆตรงด้วย
และนี่แหละครับก็คือตัวไฟตัวใหม่จากทาง Nanlite เป็นซีรีส์ที่ 2 แล้วตัว NANLITE Forza 60B2 นั่นเองสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟขนาดเล็กน้ำหนักเบามากๆพกพาไปไหนมาไหนได้แบบง่ายๆนะครับตัว NANLITE Forza 60B ตัวนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอน เพราะว่าสามารถปรับเปลี่ยนค่าของแสงได้ด้วยนะครับ แสงขาวแสงส้มนั่นเองนะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีไฟตัวไหนของทาง Nanlite มารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันอีกติดตามชมนะครับส่วนนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ เล็กมาก